สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับเช้าวันนี้ผมอยู่ที่หอศิลป์ของกรุงเทพมหานครนะครับเพราะว่าที่นี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งซึ่งทาง รัฐบาลได้ดำเนินการที่จะมีสำนักงานในเรื่องของการที่จะให้มีการประมวลรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน ในการเดินหน้าปฏิรูปเพื่อประเทศไทยนะครับซึ่งจะเป็นโครงการสำคัญ ที่เป็นส่วนหนึ่งของแผนของการปรองดอง ซึ่งในเรื่องการปฏิรูปก็ดีการปรองดองก็ดีนะครับในช่วงที่สองก็จะมีพิธีกรรับเชิญนะครับมาพูดคุยกันในเรื่องนี้และช่วงสุดท้ายก็จะมีภาพบรรยากาศของการที่มีการประชุมขับเคลื่อนในเรื่องของการปฏิรูปเพื่อประเทศไทยนะครับแต่ว่าในช่วงแรกนี้ขอใช้เวลาเพียงสั้นๆนะครับในการรายงานการทำงานในการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนหลายต่อหลายปัญหาซึ่งอยู่ในความสนใจนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของภัยแล้งครับ สถานการณ์น้ำซึ่งรัฐบาลได้มีการติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับมีการมอบหมายท่านรองนายกสนั่นให้มีการรายงานในเรื่องของสถานการณ์เป็นรายวัน นะครับก็ขอเรียนครับว่าสถานการณ์ในขณะนี้เริ่มดีขึ้นบ้างนะครับในส่วนของเรื่องของฝนฟ้าในเรื่องของปริมาณน้ำซึ่งไหลเข้าไหลออกจากเขื่อนหลัก และก็ขอยืนยันครับว่าในการบริหารจัดการน้ำนั้นในส่วนของน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคนั้นรวมทั้งคุณภาพของน้ำประปานั้นไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าปัญหาที่ จะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับก็คือการเลื่อนการทำนาปีซึ่งก็จะเลื่อนไปจนถึงประมาณเดือน กลางเดือนกรกฎาคมคือกลางเดือนหน้าและก็ขณะนี้ทางกระทรวงเกษตรครับกำลังมีการไปสำรวจดูว่ามีพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งมีความจำเป็นในการเลื่อนทำนาปีนะครับโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ชลประทานนั้นก็คงต้องมีการเลื่อนแน่นอนนะครับตามคำขอจากทางกรมชลประทานและกระทรวงเกษตรส่วนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและในพื้นที่อื่นๆนะครับนอกเขตพื้นที่ชลประทานนั้นก็ขึ้นอยู่กับ น้ำฝนนะครับซึ่งมีการตกกระจายไปในปัจจุบันก็จะจะได้มีการสำรวจเรื่องนี้ครับแล้วก็จะมีการดูความเป็นไปได้ในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรซึ่ง ในช่วงจากนี้ไปจนถึงเดือนกรกฎาคมซึ่งอาจจะไม่สามารถทำนาได้ว่าจะมีวิธีการในการช่วยเหลือในเรื่องของอาชีพเสริม หรือในเรื่องของการที่จะช่วยปัจจัยการผลิตเพื่อการบริโภคในครัวเรือนอย่างไรนะครับและก็ที่สำคัญก็คือว่า แม้ว่าในช่วงของนาปีผ่านพ้นไปเนี่ยเราก็เชื่อครับว่าฝนฟ้าที่ตกลงมาก็คงจะทำให้ปริมาณน้ำในเขื่อนเนี่ย เมื่อเทียบกับฝนที่ขาดหายไปในช่วงห้าเดือนแรกเนี่ยทำให้ในต้นปีหน้านะครับน้ำที่จะใช้ในการทำนาปรังเนี่ยจะมีน้อยมากเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยการสำรวจความคิดเห็นความต้องการก็จะต้องเกิดขึ้นเพื่อจะได้เตรียมการสำหรับการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับซึ่งจะไม่สามารถทำนาปรังได้นะครับเพราะจะมีพื้นที่ทำนาปรังอย่างที่เคย คุยไว้ในรายการนี้เพียง สองถึงสาม ล้านไร่นะครับซึ่งคณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติในหลักการนะครับให้ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรไปเร่งสำรวจในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้มอบอำนาจให้ผมและท่านรัฐมนตรีและสำนักงบประมาณครับตกลงกันในการที่จะดูว่าจะมีความสามารถในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกรและก็ขาดรายได้ในช่วงที่ขาดน้ำหรือไม่สามารถทำนาได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ขอเรียนครับว่ามีการติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็กำลังจะเตรียมการหามาตรการที่จะรองรับปัญหาที่เกิดขึ้นและก็ที่จะตามมาจนถึงในช่วงต้นปีหน้าด้วยนะครับ ส่วนในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีเรื่องที่เป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรและก็พี่น้องประชาชนที่ถือว่าเป็นปัญหาเรื้อรังมานะครับแต่ก็มีความคืบหน้ามีความก้าวหน้าไปเรื่องแรกก็คือปัญหาเรื่องของที่ทำกินและที่อยู่อาศัยนะครับผมก็ได้มีการประชุมกับทาง สมัชชาเครือข่ายปฏิรูปที่ดินซึ่งมีปัญหาความขัดแย้งอยู่ระหว่างประชาชนกับภาครัฐนะครับก็มีการหยิบยกพื้นที่มา หกเจ็ด พื้นที่นะครับก็มีการคลี่คลายไปได้ระดับหนึ่งนะครับปัญหายังไม่หมดไปแต่ว่าหลายเรื่องก็มีทิศทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นที่จะแก้ไขปัญหาอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการขอความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆนะครับให้ได้มีการผ่อนปรนนะครับเพื่อที่จะสามารถเอื้ออำนวยต่อการที่จะแก้ไขปัญหา ร่วมกันได้นะครับแนวคิดเรื่องโฉนดที่ดินก็เป็นที่ยอมรับมากขึ้นมีหลายพื้นที่ซึ่งขณะนี้ก็จะเข้าสู่ความพร้อมนะครับในการที่จะจัดทำโฉนดชุมชนซึ่งระเบียบได้ออกมาแล้วก็จะมีการจัดประชุมสัมมนาอีกครั้งหนึ่งนะครับในสัปดาห์หน้าและก็คาดว่าในเร็วๆนี้ครับก็จะเริ่มแจกโฉนดชุมชนได้ในหลายพื้นที่ซึ่งก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาในเรื่องของที่ทำกิน ส่วนเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับปัญหาที่ค้างคากันมานานในเรื่องของ เอ่อความถูกต้องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ บ้านมั่นคงนะครับซึ่งอาจจะมีลักษณะของ ที่นะครับหรือการเว้นระยะห่างการก่อสร้างต่างๆยังไม่สอดคล้องกับกฎหมายควบคุมอาคารนะครับเรื่องนี้ทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้จัดประชุมไปเมื่อวันศุกร์นะครับเพื่อที่จะคลี่คลายออกระเบียบต่างๆเพื่อที่จะให้พี่น้องซึ่งเข้าไปอาศัยอยู่ในโครงการบ้านมั่นคงซึ่งมีการแก้ไขปัญหาในเรื่องของที่อยู่อาศัยแล้วกลับมาเจอปัญหาในเรื่องของข้อกฎหมายนะครับไม่สามารถที่จะขอออกเลขบ้านได้บ้างไม่สามารถขอน้ำขอไฟได้บ้างนะครับตรงนี้ก็จะได้มีการปรับแก้กฎกระทรวงต่างๆเพื่อที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆตรงนี้ไปให้เรียบร้อยนะครับ นอกจากนั้นครับใน วันศุกร์ที่ผ่านมา ผมก็ได้ไปเริ่มต้นการเปิดโครงการสำคัญของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับซึ่งจะใช้เวลาในช่วงสองปีข้างหน้าเนี่ยในการที่จะชำระสะสางครับในเรื่องของสภาพพื้นที่ ป่านะครับแล้วก็การเข้าไปทำกินของพี่น้องประชาชนอย่างเป็นระบบนะครับเพื่อที่จะจัดการแก้ไขปัญหานี้ให้เบ็ดเสร็จไปในแง่ของการหาข้อเท็จจริงครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเราจะมีภาพถ่ายทางอากาศภาพถ่ายทางดาวเทียมทั้งก่อนหลังประกาศเขตพื้นที่ป่าสงวน